รองศาสตราจารย์ดรสุมนาราชภักดี อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ได้ทำการวิจัยเรื่องการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเซลล์จุลินทรีย์ตรึง เพื่องานด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งการกำจัดวัชพืช การศึกษาการปนเปื้อนของสารเคมีทางการเกษตร การนำไปประยุกต์ใช้ในการบำบัดน้ำเสีย ตลอดจนกระบวนการการผลิตน้ำประปาให้ใสสะอาด โดยใช้เทคนิคจุลินทรีย์ตรึง
งานวิจัยของอาจารย์นะคะ แล้วก็มีนักศึกษาที่ร่วมทำงานด้วยกันเนี่ย เราทำงานเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเซลล์จุลินทรีย์ตรึง เพื่องานทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยทำไมเราถึงต้องใช้จุลินทรีย์ตรึง เพราะว่า จริงๆเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่างานสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราสามารถใช้กระบวนการทางชีววิทยาได้ แต่หลายๆกรณีเนี่ยกระบวนการทางชีววิทยาเนี่ย ไม่สามารถที่จะคงประสิทธิภาพบำบัดมลพิษที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้เป็นอย่างดี เทคนิคทางด้าน การใช้จุลินทรีย์ตรึงเนี่ยเป็นเทคนิคที่มีการใช้มายาวนานในงานทาง เกี่ยวข้องกับทางเภสัชกรรม แล้วก็ทางอาหาร เมื่อไม่นานมานี้จริงๆน่าจะบอกได้ว่าสักประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ยก็เริ่มนำมาใช้อย่างแพร่หลายหลายๆรูปแบบ ในงานทางสิ่งแวดล้อมค่ะ คือในในงานในงานทางสิ่งแวดล้อมที่ใช้เทคโนโลยีจุลินทรีย์ตรึงเนี่ยก็ใช้ได้หลายรูปแบบเนาะ เพราะฉะนั้นเริ่มแรกเนี่ยขอเล่าก่อนนิดนึงว่า เทคนิคทางเทคโนโลยีจุลินทรีย์ตรึงเนี่ยจริงๆก็มี วิธีการเตรียมจุลินทรีย์ตรึงได้หลายๆวิธีการย่อยๆ แต่วิธีการที่ใช้กันมากในงานสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือวิธีการทางการยึดเกาะเซลล์ด้วยวิธีการทางกายภาพนะคะหรือว่า cell attachment อันนี้เป็นวิธีการที่มีการใช้ในงานสิ่งแวดล้อมในงานน้ำเสียเนี่ยมาเป็นเวลายาวนานแล้วล่ะค่ะ แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นเทคนิคที่ใช้จุลินทรีย์ตรึงในภายในโพลิเมอร์ ก็เริ่มมีการใช้งานทางด้านน้ำเสียบ้าง คราวนี้สำหรับงานวิจัยของกลุ่มเราเนี่ย เราก็เลยทำงานที่ใช้เทคโนโลยีที่ใช้เฉพาะในงานการบำบัดน้ำเสียเนี่ยออกมาใช้งานที่หลากหลายขึ้น อันที่หนึ่งที่ทางกลุ่มวิจัยของเราทำก็คือทำงานทางด้านการฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อน อย่างเช่นการปนเปื้อน จากสารเคมีทางการเกษตรนะคะ หรือว่าใช้ในกระบวนการผลิตน้ำประปา
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวขวัญชนกสอนสุภาพนะคะ เป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะคะ ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ งานวิจัยนะคะของทางกลุ่มเรานะคะ ได้มีความสนใจในเรื่องของการนำเทคโนโลยีการตรึงเซลล์นะคะนำมาใช้สำหรับการกำจัดสารมลพิษนะคะ งานวิจัยที่ได้รับมอบหมายนะคะก็คือ เป็นการใช้ เทคโนโลยีเซลล์ตรึงนะคะ แบบยึดเกาะแล้วก็แบบดักติดในโพลิเมอร์นะคะสำหรับกำจัดสารโพรฟีโนฟอสนะคะ ซึ่งเป็นสารปราบศัตรูพืชในกลุ่มของออร์แกโนฟอสเฟตนะคะ ซึ่งสารดังกล่าวนี้นะคะ ได้ถูกนำมาใช้นะคะสำหรับในพื้นที่การเกษตรนะคะ อย่างแพร่หลาย เช่นในไร่ยาสูบไร่ฝ้ายอย่างเงี้ยนะเพื่อกำจัด ศัตรูพืชต่างๆนะคะ ฉะนั้นงานวิจัยนี้ก็เลยมีวัตถุประสงค์นะคะ ที่จะนำเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมา มากำจัดสารมลพิษที่ตกค้างในแหล่งน้ำดิบสำหรับ ผลิตน้ำประปาของแหล่งชุมชนนะคะ
สวัสดีครับกับผมนายนครินทร์เทิดเกียรติกุลนะครับเป็นนักศึกษาปริญญาเอกของภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ สำหรับงานวิจัยของผมนะครับมีหัวข้อเรื่องการกำจัดแมงกานีสในน้ำใต้ดิน ด้วยการกรองชีวภาพแบบเติมเซลล์นะครับซึ่งที่มาและความสำคัญก็คือ มาจากน้ำใต้ดินนะครับเป็นที่รู้กันว่าน้ำใต้ดินเนี่ยเป็นหนึ่งในแหล่งน้ำดิบที่มีความสำคัญในการนำมาผลิตน้ำประปานะครับ ซึ่งในน้ำใต้ดินเนี่ยก็จะมีสารปนเปื้อนต่างๆเป็นจำนวนมากครับซึ่งหนึ่งในนั้นที่เราให้ความสนใจก็คือแมงกานีสนะครับทีนี้ในระบบการผลิตน้ำทั่วไปนะครับแมงกานีสเนี่ยไม่สามารถถูกกำจัดได้ดีนักในระบบบำบัดแบบทั่วไปนะครับซึ่งเราก็ให้ความสนใจที่จะ นำเทคโนโลยีทางชีวภาพมาช่วยในการกำจัดแมงกานีสนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งเทคโนโลยีชีวภาพที่เรียกว่าการตรึงเซลล์นะครับซึ่งการตรึงเซลล์ก็จะเป็นการ ตรึงจุลินทรีย์นะครับ ไว้กับโพลิเมอร์นะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็จะนำไอ้ตัวโพลิเมอร์เนี่ยที่มีจุลินทรีย์อยู่ภายในเนี่ยไปใช้ในการบำบัดน้ำที่มีแมงกานีสนะครับ ซึ่งในกระบวนการที่เราให้ความสนใจก็คือกระบวนการกรองนะครับโดยที่เราเนี่ย จะนำ เซลล์ตรึงเนี่ยไปใส่ในเครื่องกรองนะครับที่มีอยู่เดิมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพครับ โดย วัสดุ ที่ใช้ตรึงเซลล์แบคทีเรียเนี่ยก็จะเป็นแบเรียมแอลจิเนตนะครับโดยแบเรียมแอลจิเนตเนี่ยเราจะผสมผงถ่านกัมมันต์ลงไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดครับ
ดิฉันนางสาวอัชราพรยังวิไลนะคะ เป็นนักศึกษาปริญญาเอก จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จากที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ ว่าแมงกานีสมีทำให้เกิดปัญหาในระบบ น้ำประปานะคะ นอกจากการดักติดเซลล์ในโพลิเมอร์แล้ว ยังสามารถประยุกต์นำจุลชีพที่มีความสามารถในการกำจัดแมงกานีสมาใช้ในการตรึงบนวัสดุกรอง วัสดุกรองที่ใช้ในการศึกษาของเรานะคะ ก็จะเป็นวัสดุที่ได้มาจากวัสดุเหลือใช้จากอุตสาหกรรมเกษตร ในการศึกษาของดิฉันนะคะ ก็จะนำเซลล์ที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมงกานีสมาตรึงบนวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดแมงกานีสในระบบกรองหรือระบบกรองชีวภาพในระบบบำบัดน้ำประปาเพิ่มขึ้น ทั้งเทคโนโลยีการตรึงชีวภาพบนวัสดุกรองและการตรึงเซลล์ชีวภาพในโพลิเมอร์นะคะ ก็ยังเป็นทางเลือกในการพัฒนาระบบการกรองและการกรองชีวภาพให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในระบบผลิตน้ำประปาได้อีกด้วยค่ะ